ผู้ใดสั่งของออนไลน์มาแหน่ สั่งของออนไลน์ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว โอนจ่ายผ่านธนาคารเรียบร้อยแล้ว ถ้าของมาส่ง ทางขนส่งบอกว่าบ่สามารถติดต่อลูกค้าได้ คือโทรหาลูกค้าบ่ติด ก็เลยบ่มาส่ง เอ้า แล้วที่อยู่ก็มีอยู่ ก็คือบ่มาส่ง ก็บ่เข้าใจ ทั้งที่โอนเงินไปแล้ว ข้อยบ่ได้เก็บเงินปลายทางเด้พี่น้อง ผู้ใดเป็นแหน่อะ แล้วเป็นหยังต้อง ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เขาแบตเบิด หรือโทรศัพท์เขาพัง ติดต่อบ่ได้ ก็คือบ่มาส่งเลยบ่ ทั้งที่เราจ่ายเงินไปแล้วน่ะ พี่น้องคิดจั่งใด ที่อยู่ก็มี ที่อยู่เราก็ให้ เราบ่ได้เก็บเงินปลายทางอะนะ เราโอนจ่ายเรียบร้อย ของก็แทนที่สิมาส่ง ก็มาส่งแหน่ ที่อยู่ก็มีอยู่ มาฮอดก็จั่งมาถามกันก็โอเค แม่นบ่ล่ะ บางเทื่อโทรศัพท์ บางเทื่อมันก็บ่มีคลื่นจั่งซี้นะ